แหวนแห่งชัยชนะและความสำเร็จค่ะ นะคะ นะถ้าเกิดว่าใครมีแฟนผู้ชายอยากให้ไม่ระหองระแหงกันเราซื้อสีทองไปแล้วเนาะเราซื้อให้ผู้ชายเป็นสีเงินเขาก็จะใส่ได้ง่ายขึ้นค่ะนะ จะซื้อให้แฟนนะคะ จ้ะ พี่เขาบอกเขาได้มาแล้ว15นะจ๊ะเลขเน้นเลขแรกตัวแดงเลขแรกค่ะ15 15ทันไหมจ๊ะที่รักทันไหมคะ15 15ค่ะที่รักขา15ตัวที่2ค่ะ ที่อาจารย์แค่เน้นให้คือ25ค่ะที่รัก25 15และ25ค่ะ คุณคิมทักน้องแอดมินให้อาจารย์แค่หน่อยจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์แค่ให้น้องแอดมินดูแลให้นะคะพี่จ๋า นะคะ15ระวังกระดกเป็นขอโทษค่ะ15และ25ค่ะที่เน้นให้ตัวแดงนะคะ ซื้อแต่ตัวแดงนะคะ ซื้อเลขในวงเล็บคือเลขรองค่ะ เลขหลักคือเลขที่อยู่นอกวงเล็บอย่างสมมุติ46ระวังกระดกเป็น49เนี่ย ฮะแนะนำว่าถ้าเกิดหาซื้อลอตเตอรี่ให้หา4664ก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆถึงจะซื้อ4994นะคะนะ ที่เน้นให้คือ15และ25ค่ะชุดที่3ค่ะ หินถูกหวยหินถูกหวยรหัสมม้า36ค่ะขอปล่อยอีกวันนี้แค่วันเดียวนะที่รักเดี๋ยวกลัวร้อยให้ไม่ทันใคร CF หินถูกหวยจะต้องรอ1เดือนถึง1เดือนครึ่งนะคะ ต่อไปชุดที่4ชุดที่ยังไม่ได้บอกรหัสมม้า36ค่ะหินถูกหวยนะคะ หินถูกหวยหินอยู่นะไข่เกรดนี้จริงๆเขาจะปล่อยกันอยู่8มิลนะคะเกรดนี้ปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์แค่ดูแบบนี้ เกรดนี้ปกติเขาจะปล่อยกันนะคะถ้าคัดแบบสวยๆให้แบบนี้เลยเนี่ยเขาจะปล่อยกันอยู่ที่ 1,000 กว่าบาท 1,190 อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เคให้599แต่พี่ๆ CF เรียบร้อยแล้วต้องวัดข้อมือมาด้วยนะข้อมือที่เราจะใส่อะค่ะว่ากี่เซนหรือกี่นิ้วนะคะเพื่อให้น้องแอดมินเนี่ยนะคะเขาเขียนมาให้อาจารย์เคด้วยถ้าใครไม่ได้เขียนมานะคะอาจารย์เคจะเหมา ตัวเอาเองเลยนะคะตัวเอาเองเลยนะคะว่าคือ7นิ้วนะคะ ไซส์มาตรฐานคือ7นิ้วถ้าใครไม่ได้ระบุมานะแต่ถ้าใครระบุมาก็จะตามข้อแขนของเราเลยข้อมือของเราเลยค่ะนะคะ ต่อไปชุดที่4พี่ๆพิมพ์ให้หน่อยค่ะ4สุดปัง4สุดปังชุดที่4เป็นชุดที่ยังไม่เคยบอกและบอกวันนี้นะคะนะพี่ๆเราจะได้สิ้นสุดในเรื่องของชุด2ตัวกันนะคะพี่ๆจะได้เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดไปตลาดเลยนะพรุ่งนี้นะคะ จะได้เอวลั่นไปตลาดกันนะคะที่รักนะคะ มาจ้ะ มา จ้ะ มาจ้ะ ทันไหมจ้าที่รักทันไหม เลขแรกค่ะ4สุดปังพี่สุดสวัสดิ์สวัสดีค่ะ คุณชอนสวัสดีค่ะคุณสิมาพรสวัสดีจ้าพี่จ๋าคุณโปโป้สวัสดีจ้า คุณสุทินสวัสดีจ้าพี่จ๋า คุณสุ กันนัทหรือเปล่าคะอาจารย์แค่อ่านถูกไหม สุกรานนัทหรือสุกันนัทคะสุการรัตน์หรือเปล่าอ่านไม่ทันเลยนะคะคุณอรุณสวัสดีจ้าคุณระอสวัสดีค่ะคุณพี่กุลสวัสดีจ้า นะคะคุณยายน้องวีนัสสวัสดีจ้าทันนะทันนะถ้าทันไปชุดที่4เลยนะคะขออนุญาตนะคะ ชุดที่4สุดปังนะคะอ๋อมีคนบอกว่าอาจารย์ไม่ได้ปล่อยต่างหูใบมะกอกมานานแล้วต่างหูใบมะกอกนะ
อ่ะ
ปลด
ต่อเต่า100อาจารย์จะเอาไหม
ต่างหูใบมะกอกใบไม้66มีอยู่ไหมคะอาจารย์
มีแล้วก็ต่อ100ที่อาจารย์ขอไว้อ่ะยังเหลือ
ต่างหูใบมะกอกค่ะ อาจารย์เคจำพี่อาทิตย์ได้ เอา เครื่องล่วงเครื่องล่วงอาจารย์เคจำพี่อาทิตย์ได้พี่อาทิตย์เขาบอกว่า เขา CF ต่างหูอาจารย์เคไปเอาไปติดที่ปกเขาเรียกอะไรนะคะ ปกคอเสื้อแล้วสวยนะคะ พี่เขาเป็นต้นแบบให้อาจารย์เค เวลาเสื้ออาจารย์เคเนี่ย เวลาใส่แล้วอะค่ะ ที่รักเวลาใส่แล้วเสื้อเราคอกว้างอะอาจารย์เคเอา ต่างหูตัวเองอะค่ะ มากัดใส่ตรงนี้นะ ต่างหูใบมะกอกซื้อหูซ้ายแถมหูขวาอยู่แล้วนะคะที่รักนะคะ นะใครอยากได้รหัสต่างหูใบมะกอกค่ะบอใบไม้66ราคา คู่ละ159 บาทฝั่งเพชรสังเคราะห์ค่ะ สวยค่ะของจริงสวยมากนะที่รักเดี๋ยวแป๊บนะของค่ะที่รัก02ทันไหมจ๊ะที่รักทันไหม02จ้ะ02นะจ๊ะ02นะ02สุดปังนะคะ
ชุดที่สี่
ชุดที่ 4แล้วจ้าอาจารย์
ชุดที่สี่ใช่ไหม
ชุดสุดท้ายแล้วจะได้ปล่อยพี่ๆเข้านอนแล้วนะคะ ใครรอ งานทองคนนิ่งพรุ่งนี้นะที่รักนะคะ งานทองคนนิ่งพรุ่งนี้นะที่รักนะคะ
เลขได้อะไรนะครับ02
02อาจารย์น่ารักมากขอบพระคุณมากค่ะที่รักขานะคะ จริงๆตอนที่ยังไม่มีน้องชาชาเนี่ยไฟหน้าก็พอสู้ได้นะที่รัก สมมุติว่าขับรถตอนคืนเปิดมาไฟหน้าก็ยังพอได้ไงนะ <laughs> ตั้งแต่มีลูกอะ ไฟหน้ามันน้อยลงอะที่รัก <laughs> พูดแล้วเขินอะ <laughs> นะ02สุดปัง02สุดปัง02สุดปังมีแฟนเพจถามว่า งวดนี้ชอบชุดไหนนะคะ พรุ่งนี้มาเอาเลขชอบกับเลขเด่นได้ไหม พรุ่งนี้ที่รักมาเอาเลขชุดที่ชอบกับเลขเด่นเดี๋ยวชุดที่ชอบจะให้เหลือแค่4หาง ชุด2ตัวนะจะให้เหลือแค่4หาง แล้วก็เลขเด่น จะให้แค่2เลขนะเลขเด่นจะให้แค่2เลขนะคะพรุ่งนี้นะคะนะอ่ะต่อจะที่รักขา ได้ยัง
หมายถึงชุดทั้งหมด4ชุดนี้จะตัดให้เหลือแค่ สี่หาง
ใช่ทั้งหมด12ตัวเนี่ยจะตัดให้เหลือแค่สี่หางเท่านั้นค่ะอาจารย์ จ้ะ ดีไหม ก็ดีสิจ๊ะพี่จ๋า
ดี ก็ดีสิคะ
ก็ดีสิคะนะก็ดีสิจ๊ะพี่จ๋านะ02นะคะ02สุดปังอาจารย์สวยทุกวันเลย เอาละนะ6 7 6 7สุดปังระวังกระดกเป็น97เด้อที่รักเด้อพิมพ์ให้อาจารย์แค่หน่อยจ้ะ6 7สุดปังระวังกระดกเป็น97จ้ะ แต่จริงๆหนูชอบขายของกินนะคะอาจารย์ อาจารย์รู้ไหมทำไมหนูชอบขายของกิน
หนูได้กินด้วย
<laughs> เพราะเวลาการขายของกินเนี่ย
เราได้ชิม
คือเราต้องให้แฟนเพจเขาได้รู้ถึงรสชาติไงเราจะได้บอกรสชาติเขาถูกใช่ไหมการที่ขายของกินแล้วเราได้บอกรสชาติเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบชื่นชมกับตัวเองเลยว่า เรามาถูกทางแล้วนะคะ <laughs> 67ที่รักพิมพ์ให้อาจารย์แค่หน่อยระวังกระดกเป็น97เด้อพี่จ๋าระวังกระดกเป็น97เด้อค่ะนะคะอ่ะ นะเมื่อกี้นี้ปล่อย CF แหวนถอดของตัวเองหมดแล้ว ก่อนเลิกไลฟ์สดแล้วต้องนั่งหาของตัวเองก่อนด้วยนะที่รัก <laughs> มะยมนะคะ มีมะยมจริงๆเนี่ยกระปุกก่อนแกะเนี่ยเขาจะเป็นฝาแบบนี้ค่ะฝาอลูมิเนียมดึงนะคะนะบรรจุอย่างดีนะหนึ่งกระปุกเนี่ยจริงๆค่ายขายอย่างที่บอกค่ะ88 8ขอโทษ89 99 101อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ากระปุกใหญ่มากแต่อาจารย์เคไม่ได้ขายราคานั้น อาจารย์เคขาย59 บาทเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รหัสยอยักษ์เลข4ค่ะ ยอยักษ์เลข4หมดล็อตนี้และต้องรออีกเดือนกว่าเลยนะคะโดยประมาณนะคะ
หลังปีใหม่ถึงจะได้
หลังปีใหม่ไปแล้วถึงจะได้นะคะยอยักษ์เลข4อันนี้แกะกินไปบ้างแล้วนะคะโชว์ทุกวันชิมทุกวันนะคะนะ
โชว์ชวนชิม
<laughs> อบแห้งขึ้นนะคะอร่อยมาก มะยมยอยักษ์มะยมเชื่อมค่ะ ต้องชิมให้ลูกเพจดูว่าใช่ใช่ อาจารย์แค่จะใช้เหตุผลนี้แหละจะพิจารณาจ๋า <laughs> มันเป็นเหตุผลของคนได้กินกลางดึกอะ
อาจารย์ขา026797เหรอ
ใช่0267ระวังกระดกเป็น97ค่ะเหลืออีกตัวหนึ่งค่ะ ยอยักษ์เลข4มะยมค่ะ59 บาทค่ะ หนึ่งกระปุกเยอะมากนะคะ นะคะ ยอยักษ์เลข4กระปุกใหญ่แค่ไหน เนี่ยค่ะที่รัก กระปุกอะค่ะ น้ำพริก2 ขีดกระปุกขนาดนี้มะยมเนี่ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยววางให้เท่ากันเนี่ยค่ะ ใครอยากกินนะคะรหัสยอยักษ์เลข4นะ ทำอะไรนะคะทำราคาเขาเสียจนเดี๋ยวนี้เขายกให้เป็น ผู้จำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวแล้วละมั้งคะที่รัก <laughs> นะหนึ่งก้อนเนี่ยอันนี้อาจารย์เคหยิบไปหยิบมาเล็บอาจารย์เคคมนะ รหัสคือชอช้างเลข1ก้อนหนึ่ง90 กรัมนะก้อนหนึ่งเกือบขีดนะคะ กรอบอร่อยขอบพระคุณมากค่ะนะคะใครอยากได้ค่ะสบู่ไม่กรอบไม่อร่อยนะคะแต่ใช้ดีมากนะคะนะ <laughs> โรตีกรอบอร่อยค่ะรอเรือเลข1สบู่รหัสชอช้างเลข1ค่ะสบู่ชอช้างเลข1นะที่รักนะคะ นะคะ ทันไหม
อาจจะเห็นตัวนี้อาจารย์หรือยัง
ทันไหมจ๊ะ จ๊ะ
เห็นตัวนี้อาจารย์ชัดยัง
หนูเห็นแล้วหนูนึกแล้วอาจารย์จะต้องเน้นตัวเนี้ย <laughs> หนูถึงกล้าเชียร์อาจารย์เน้นน่ะนะคะชอช้างเลข1ก็ละ40 บาทแถมเลขทูบค่ะที่รัก นะตัวที่2ที่อาจารย์เคเน้นให้ค่ะที่รักค่ะ ขอเวลา2 นาทีอาจารย์เน้น02ให้หนูหน่อยจ้ะ02 02แน่ แต่ก่อนนี้จะมีนี่ด้วยนะรางวัลเลขท้าย2ตัว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ รางวัลเลขท้าย2ตัวประจำวันนั้นวันนี้วันนี้วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นะ ให้ด้วยนะคะเอ๊ะ รางวัลเลขท้าย2ตัว ประจำวันนั้นวันนี้นะคะใช่ค่ะสบู่ใช้ดีมากสบู่ใช้ดีค่ะอ๋อลืมโฆษณาเลยนะคะ ด้วยความที่ขายจนติดตลาดไปแล้วลืมโฆษณาสบู่เนี่ย เป็นเกรดเดียวกับที่ส่งออกอเมริกาฟองน้อยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะคะเป็นสบู่ที่เป็นเบสของกลีเซอรีนแท้ทั้งก้อน 100% นะคะใครอยากได้รหัสคือ ชอช้างเลข1นะคะแถมเลขทูบไหมแถมจ้ะ แถมเลขทูบงวดไหนงวดกลางเดือนนี้จ้ะที่รักค่ะแถมเลขทูบงวดกลางเดือนนี้นะคะ นะจ๊ะ ส่วนใครบอกว่าอยากได้ทูบไปจุดเอง อยากได้ทูบไปจุดเองรหัสทอทง99ทำไมไม่ดูพี่แมมพี่แมมทักในข้อความแชทสักเป็น